เครื่องกรองน้ำใช้นะครับที่กรองสิ่งสกปรกนะครับได้ขนาดถึง 30 ไมครอนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของขนาดเล็กๆเนี่ยสามารถกรองได้ดีเลยนะครับรวมถึงตัวนี้นี่พี่มินนะครับการกรองน้ำเนี่ยดีมากๆเป็นการกรองก่อนถึงถังน้ำนั่นเองทำให้ในการใช้งานอย่างที่พี่มินแจ้งไปเนาะก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ยได้น้ำที่มีคุณภาพดีแน่นอนนะครับและเยื่อกรองตัวนี้พิเศษเป็นยังไงบ้างครับพี่มิน
ตัวนี้ค่ะพี่คิวในเรื่องของเยื่อกรองเขาเป็นโพลีเอสเตอร์นะคะคุณภาพสูงเลยทนทานต่อสารเคมีและแบคทีเรียต่างๆนะคะนอกจากนี้ค่ะพี่คิวไส้กรองเขาพับจีบค่ะพี่คิวเพิ่มเลยนะคะในการที่กรองเนี่ยยังได้ผลมายิ่งขึ้นเลยเพิ่มพื้นที่ในการกรองอยู่ภายในนี้เลยตัวไส้กรองของเขาเนาะตอนนี้เราสองคนก็อาจจะไม่ได้เนาะเปิดมานะคะแต่ภายในนี้ภายในก็คือใช้งานได้สะดวกติดตั้งได้ง่ายมากในการใช้งาน
ครับผม ดีมากพี่มิน ครับผม ดีมาก ใช่ ครับผม ใช่ ดีแน่นอน ถูกต้อง
ด้วยขนาดที่มันไม่ได้ใหญ่